สวัสดีจ้า ยายทิพย์คือเก่าคือเดิมนั่นล่ะจ้า พี่น้องเอ้ย ยายทิพย์พาเข้ามาในสวน เข้ามาเก็บผลไม้อีกเด้อจ้ะ ผลไม้ชนิดหนึ่งเป็นผลไม้พื้นบ้านเรานะคะ ผลไม้พื้นบ้านเฮาจ้ะ นี่จ้ะต้นของเพิ่น หมากเพิ่นอยู่สูงสูงพี่น้อง หมากเพิ่นอยู่สูงสูง นี่ต้นของเพิ่นจ้ะทุกคน หมากสุกเต็มต้นอยู่จ้ะ สูง ยายทิพย์ขึ้นไปถ่ายบ่ได้ ยายทิพย์ก็เลยเก็บเอาหน่วยที่เพิ่นร่วง กระรอกกระแตมากินหลายหลาย นี่จ้ะพี่น้อง ยายทิพย์เก็บได้นะคะ ลูกหว้าจ้า ลูกหว้า บางพื้นที่เพิ่นก็สิเอิ้นลูกหว้าสีชมพู บางพื้นที่ก็สิบักหว้า บักหว้าใหญ่ล่ะจ้ะ ลูกหว้า กินได้เลยจ้ะ สีของเพิ่นสิออกสีม่วงๆดอก แต่ว่าเพิ่นสิ เวลากินก็สิออกติดปากจักหน่อย แต่ว่ามีรสชาติหวานๆ หวานๆ ฝาดๆ ขมๆ จ้ะ แซ่บแซ่บ บ้านพี่น้องเคยกินบ่น้อจ้ะ เอิ้นบักหว้าคือกันบ่ เอิ้นเพราะๆ ก็สิเอิ้นว่าลูกหว้า ภาษาอีสานก็สิเอิ้นหมากหว้าจ้ะ บักหว้าสีชมพู บักหว้าใหญ่บ้านเฮานั่นล่ะ จ้ะพี่น้อง ให้เบิ่งคักๆ พู้นจ้ะต้นของเพิ่น ลูกเป็นพุ่มเป็นพวงอยู่จ้ะพี่น้อง หวานหวาน ยายทิพย์สิซิมให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ บัดสิว่ายายทิพย์เอามาเฮ็ดให้เบิ่ง ยายทิพย์เก็บเอาเพิ่นร่วงใส่นำใบไม้ใบหญ้าแล้วล่ะ สะอาดอยู่ดอกจ้า แซ่บจ้า แถวบ้านพี่น้องผู้ใดมีบ่น้อจ้าทุกคน ลูกหว้าจ้า ยายทิพย์สิขอตัวเก็บอีกก่อนเด้อจ้าเด้อจ้าพี่น้อง ยายทิพย์มาเห็นก็เลยถ่ายสู่พี่สู่น้องให้เบิ่งจ้ะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ จ้า ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย